สวัสดีค่ะ morning กันตอนเช้าๆด้วยนะคะ วันนี้ พบกับรถย่ำตอได้ที่บางไทรนะคะ บางไทร วันนี้เราจะไปย่ำตอกันที่บางไทรนะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ สนใจย่ำตอสอบถามได้เลยนะคะ กับรถย่ำตอล้อแท็กนะคะ แตกดี ขึ้นดี รถย่ำตอล้อแท็กเลยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ยังมีย่ำตอกันเรื่อยๆเลยนะคะ วันนี้พบกันได้ที่บางไทรนะคะ แล้วก็วันที่ 20 พบกันที่บางปะอินนะคะ วันนี้ก็จะมีย่ำประมาณ 100 กว่าไร่ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจย่ำตอสอบถามได้ที่ 0983919727 นะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สนใจย่ำตอ อย่าลืมคิดถึงรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนาด้วยนะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนาค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปย่ำตอกันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เดี๋ยวพบกันได้ที่บางไทรนะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ เดี๋ยวพบกับคันนี้นะคะ วันนี้มีย่ำตอตรงบางไทรสนามกอล์ฟนะคะ แถวแถวสนามกอล์ฟติดถนนใหญ่นะคะ วันนี้พบกันที่บางไทรกับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ คิดถึงรถย่ำตอเมื่อไหร่อย่าลืมคิดถึงเรานะคะ เกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วรุ่นนี้ใครสนใจย่ำตอสอบถามติดต่อได้ที่ 098 นะคะ 3919727 นะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันได้ที่บางไทรนะคะ พบกันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวพบกันได้ที่บางไทรนะคะ กับรถย่ำตออู่ ช.รุ่งเรืองพัฒนานะคะ บ๊ายบายค่ะ